สดีค่ะ แวะมาดูป่าไผ่หวาย มาดูกันว่าที่ยอดหน่อไม้ยังไม่ฝ่อจะมีไหม เนี่ย อันเนี้ยเขาก็ไม่ฝ่อนะคะ แล้วดูสภาพเขา เห็นแล้วคิดถึง ที่เคยเดิน ที่เคยเดิน เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่หักหน่อไม้ออกไปเนี่ย มันจะรก โอ้โห จะพาเดินไปถึงตรง ตรงโคกตรงนั้นนะคะ แต่ไม่มุดเข้าไปในกอไผ่นะคะ เนี่ย ดู ดูสิ อุ๊ย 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 ดู เป็นหน่อใหม่ เป็นลำใหม่ทั้งนั้น นี่แหละค่ะ ถ้าไม่หัก ดูสิ อันนี้ก็เหมือนกัน พอไม่หัก
เนี่ยเป็นพวงสวยๆด้วยสิ
ไหนเป็นซุงไหนคะ
เนี่ยเนี่ยเพราะมันแก่แล้วเป็นพวงสวยเลย
อ๋อ สวย เนี่ย ดู ที่เราไม่ได้หักหน่อไม้น่ะ มันก็กลายเป็นลำไผ่ค่ะ โอ้โห แต่อันนี้ลำเก่าค่ะ อุ้ย อุ้ย ทำไมเป็นแบบเนี้ย มันแห้ง อุ้ย จะมุดไหว มุดได้เหรอเนี่ย
อุ้ยเข้าไปได้เหรอ
เนี่ย เนี่ยค่ะ อันเนี้ยเห็นไหมเนี่ย มันเป็นจากหน่อไม้ อันนั้นไม่รู้ว่าฝ่อหรือยังมีอยู่สองหน่อ นี่ สองหน่อนั่นค่ะ เป็นไผ่หวาย เดี๋ยวไปดูตรงโคก อุ้ย อันนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มัน มันทำไม อ๋อ มันเป็นต้น ต้นที่
เปิดทางให้เลย
โอ้โห เป็นป่าไผ่เลย โอ้ อันที่พวกเราไม่ได้หักอ่ะ อันนี้ อันนี้ เออ อันนี้ฝ่อค่ะ ส่วนอันนี้ไม่ฝ่อ เนี่ย อันนี้ไม่ฝ่อ เห็นคนจีนเขาหักนะคะ ที่ไม่ฝ่อแบบเนี้ย ที่มันสูงท่วมหัว เขาหัก แต่มันนั้นหน่อเท่าต้นแขน
สวยมากเลย
โอ้โห ก็เป็น
แป๊บเดียว
ลำไผ่สวยด้วย
แป๊บเดียวโลกโลกโลกเลย
แป๊บเดียวนะคะเนี่ย
แป๊บเดียวโลกเลยนะ
แป๊บเดียว คิดถึงบรรยากาศที่พวกเราหักหน่อไม้ ตอนนี้นี่ค่ะ อันเนี้ย อันไหนที่ไม่ได้หักไป เขาก็เป็นลำไผ่ โอ้ สูงท่วมหัวหมดแล้ว
กำลังแต ก็สั้นนะเห็นไหม
โอ้โฮ พี่ดูนี่สิ ที่เราไม่หักไปอะ กลายเป็นลำไผ่สีเขียวที่เป็นป้อง
อืม
ข้อขาวๆ ไม่มีแล้ว อุตส่าห์จะมาดูว่า มีที่เป็นปลายหน่อไม้อะ เหลือไหม
อืม
ไม่เหลือ ไหนลองดูตรงนี้สักหน่อย มีไหม
นี่ นี่ที่เราหักมันก็โตแล้วเนี่ยเนี่ยมันโตข้างล่างเป็นสีเขียวข้างบนเป็นสีบ้องขาว
ไหนคะ เหรอ เหรอ
เป็นสีน้ำตาล ที่เราหักแล้วอ่ะ
อ๋อ เออ ใช่
เห็นไหม
นั่นน่ะค่ะ
พี่ถึงพี่ถึงบอกเวลาหักแล้วต้องเหยียบออกเหยียบเลยจำได้ไหม
อืม
เนี่ยเราไม่เราทำกรรมผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างนะแต่เราก็โอเคบางสิ่งแต่เราทำไปเยอะแล้ว
ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือหน่อไม้กลายเป็นไผ่
เนี่ย เห็นไหมเราหักแล้วไอ้นี่มันเหลือ มันก็แก่ข้างบนข้างล่างไม่แก่
ค่ะ ค่ะ นี่ไง
อืม
นี่ไง พี่เห็นไหม เนี่ยต้นเนี้ย
อ่า
ต้นเนี้ยเขาก็สูงขึ้น
อืม
ที่เราหักน่ะ
เหยียบออกเลยเพราะว่ามันเป็นนั่นแล้ว
อย่าไปทำเขาเลย
ไม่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 เขาอ่อน เอานี่ได้ข้างบน
ไม่เขา ให้เขาเป็นหน่อเถอะ อย่าไปทำลายเขาเลยค่ะ
ไม่ใช่พูดถึงข้างบนน่ะ ข้างบนมันไม่นี่มันแก่ข้างบน เนี่ย ข้างล่างเนี่ยดูเด็ดเปาะแล้วไหมอ่ะ
เนี่ยค่ะ นี่
เปาะเลยเนี่ย
นี่ ใช่
เปาะหักได้อีกแหละมา
อุ๊ย นั่นไง
เห็นไหมเพราะมันอ่อน
อันนี้แข็งแล้ว อันนี้ไม่เป็นไร ไม่ได้ เดี๋ยวเขาโต นี่ เนี่ยค่ะ ที่
นี่ได้หักได้
ที่มาลุย
จะมากินไอ้ไอ้ไอ้ไข่อะไรนะเราจะมากินอะไรนะ
เนี่ย วุ้น เออ ใช่พี่เมื่อกี้ ไม่มีวุ้นเหรอ?
ยังมันมันแก่แล้ว มันต้องมีตรงที่มีเปลือกไม้ติดด้วยเขาบอก
โอ้โฮ ปีหน้า ปีหน้าขอมาหักหน่อไม้อีกนะคะ ไหนลองดูอันนี้สิ นู่นค่ะ สลอนเลย <chuckles> ม มันก็คือหน่อเล็กๆ
มีข้างล่างมั้ยมีมั้ยข้างล่างมีไหมข้างล่างมีไหม
อะไรคะ? ย ยังไม่ได้มองค่ะ อ๋อ
นี่นี่ก็อ่อนแล้วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ที่
อะไรคะ
นี่ไงเขาโตเป็นอย่างเงี้ย
ใช่มันฝ่อ หน่อไม้ไม่มีแล้วค่ะ เนี่ยแหละค่ะ แบบนี้แหละ ที่พามาดูว่า หน่อเล็ก ๆ ที่โผล่ขึ้นมา ถึงแม้เราไม่ได้หักไป เขาก็จะเหมือนกับโดนไฟลวก เนี่ย ไม่มีแล้วค่ะ <chuckles> มีอยู่ตรงกระถางพี่ พี่จะ พี่กล้าไปไหมล่ะ นั่นค่ะที่เป็นหน่อ
ถางไหน
ๆ อยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ที่กระถางเนี้ย นี่
ตรงกลางเนี่ยเหรอ
เปล่า นู่นน่ะ กระถางพี่ไม่เห็นเหรอ ที่เป็นปากกระถาง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ ก็ถือว่า เขา เขาเป็นลำไผ่ โอ๊ย ๆ อืม ไม่มีแล้วหน่อไม้ อยากจะเดินไปดูตรงนั้นว่ามันฝ่อไหม นั่นน่ะ พี่มองไม่เห็นเหรอ ที่ปากกระถางนะไปดูสิ ว่าหน่อนั้น
ฝ่อแล้วมองดู
ไหนลองดูสิ ไปใกล้ๆ โอ๊ย มันมุดยาก เนี่ยค่ะ ที่ ที่ทำคลิปที่มันเดินช้าๆ เพราะว่ามันแทรกตัวเข้าไปยากนะ ไปไม่ถึงแล้วพี่ไม่ต้องไปแล้วอ่ะ ไม่ถึง เนี่ยค่ะ อยากจะไปดูหน่อนั้นน่ะ เนี่ย หน่อเนี้ย มีบ้างไหมทางนั้นค่ะ ที่เป็นหน่อ
ไม่มี ไม่มีแล้วฝ่อฝ่อฝ่อมาแล้วฝ่อฝ่อมาแล้ว
เป็นเหมือนโดนไฟลวกหมด พี่เห็นใช่ไหมคะ พี่มาไม่ได้หรอก เพราะ เพราะมัน มัน
มันฝ่อแล้วฝ่อแล้วฝ่อแล้ว
มันรก ฟอใช่ไหมคะ
ฝ่อฝ่อ
สรุปไม่มีแล้วต้องปีหน้าค่ะ ปีหน้าเท่านั้นที่จะมาหักให้ดูอีก
ทำไมลากอากาศไม่ได้
ค่ะ อ๋อ นี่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 อีกหน่อนี้ดูสิ ดูหน่อนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะที่เหลือ โอ้ นั่นน่ะค่ะ นะ ฝ่อไปแล้ว
ฝ่อหมดแล้ว
เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย
แต่เขาไม่เหมือนเมืองไทยนะ
เมืองไทยทั้งปี ยิ่งฝนดี หน่อไม้ก็ยิ่ง
ที่นี่ดิ
ออกมา
ฝ่อหมดปะออกหมด
พี่ อันนี้อะไรเนี่ยเหมือน
ฮะ
อ๋อ มันเป็นด้ามพั่วค่ะ มันเป็นพั่วเลยพี่
เออ
นึกว่าอะไรอ้าปากค่ะ
เออ
เป็นพั่วค่ะ
นั่นแหละ มันมีมันมาทิ้งอันนี้แหละ
เป็นพลั่ว
มามาทิ้งแล้วมันก็เอาออกมาไป
ค่ะ ไม่มีหน่อไม้แล้วค่ะ พามาดูสภาพป่าไผ่
นี่
หลัง
นี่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 อีกอันหนึ่ง
หลัง
หมาหายแล้ว
หลังอากาศร้อนค่ะ พออากาศร้อนออกมา
นี่ นี่อีกอันหนึ่งแห้ง
อ๋อ นี่นี่นี่อีกหน่อหนึ่ง สองหน่อ สองหน่อนี่ นี่ค่ะ โอ๊ย เนี่ยค่ะ โตได้แค่เนี้ย เพราะอากาศร้อน นี่ ส่วนอันนี้ไม่โต คิดถึงบรรยากาศที่พวกเราได้มาหักหน่อไม้ในป่านี้ให้ได้ชม แต่ตอนนี้เขาหน่อไม้หายไปแล้ว ส่วนต้นสูงสูง สูงเกินที่จะหักให้ดู อยากจะกินวุ้น วุ้นไม้ไผ่ค่ะ วันนั้นพวกเราก็ลืมไปอะ ที่จะตัดวุ้นไม้ไผ่มากิน ไม่มีแล้ว หมดแล้ว เนี่ยลำไผ่ใหม่
ลิงกล้วยไข่
ปีหน้าก็จะเห็นหน่อเขาอยู่ข้างๆ อะไรนะคะ พี่ว่าอะไรนะ
เนี่ย ฮะ
อ๋อ อันนั้นเหรอคะ เออ อันนั้นยังไม่ พี่ลองกรีดแล้วปอกสิคะ เอามีดพี่มา กรีดให้น้องๆดู เพราะยังไงต้นนี้เขามัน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 ถี่ นี่ พี่กรีด อ่า ตัด มีดตัดเลย
อือหือ
ถ้ามันเยอะๆนี่จะเก็บนะเนี่ยค่ะ แต่มันมีไม่เยอะ
มัน
เนี่ย ให้ดูยอด ยัง อันนี้กินได้ค่ะ แต่ถ้ามันมันเยอะ สักประมาณ
เหนียวละเหนียวละ
สามสิบเดียวเหรอคะ
เริ่มเหนียวละกินไม่ได้แล้ว
ไหนดูสิ
ไม่ได้แล้วแก่แล้ว
พี่เอามีดกรีดสิ มันจะง่ายกว่า
ได้นิดเดียว
มันไม่เหนียวตรงปลายมันยังกินได้
ไอ้ตรงอันเมื่อกี้ไอ้ที่หักไปอ่ะมันเหนียว
ค่ะ
อ่า
อันนี้มันไม่ไม่เหนียว มันอ่อนตรงปลาย ส่วนปลายเนี่ย
อืม
นี่
มันไม่มีน้ำเพราะอะไรมันก็จะกินเยอะมันต้องมีเปียกติดด้วย
นึกว่าเดินมาแล้วจะเจอต้นเท่าแขน แล้วก็
ต้น
มียอดหน่อไม้อยู่ข้างบนลำไผ่
หนูแตกแขนงเต็มเลยนะน่ะ
ไหน
แตกแขนงเต็มเลย
อ่า แขนงไผ่ เนี่ยดูสิ นี่ แขนงไผ่
อืม
ไม่พบ
นี่ไง
อะไรคะ
ที่เราหักกันแล้วมันยอดมันขึ้นมาดูซิ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันเนี้ยหนูเป็นคนบอกพี่เองว่าพี่หน่อใหม่ปล่อยเขาไว้ให้โผล่นะคะ เพราะดูอันนี้สิ ที่โดนตัด ไม่ใช่อันที่เราทำนะ พี่ดู
นี่
ถ้าหน่อใหม่มันจะเป็นแบบนี้ อันนั้นมันเป็นหน่อเก่าที่เขาตัดที่
อันเนี้ยเนี่ยใช่
ค่ะ
พวกเรา
ค่ะ สวยจัง โอ้ย ดู ลำไผ่สวย เฮ้ย ตรงนั้นก็แทรกเข้าไปหัก นั่นนะคะ สวย ไว้พบกันใหม่นะคะ ไว้ปีหน้าค่อยมาหักที่ป่านี้อีก ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ